ฮัลโหลวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Legend of Runeterra นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วครับว่า Legend of Runeterra ก็มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษยังไม่มีเวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งในตอนนี้ก็มีเวอร์ชันภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนหากใครที่ยังไม่รู้ว่า Legend of Runeterra คืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเกมนี้กันเลย ตัวเกมตั้งอยู่ในโลกของ League of Legends Legend of Runeterra เป็นเกมการ์ดวางแผนที่ใช้ skill ความคิดสร้างสรรค์และความเฉลียวฉลาดในการกำหนดความสำเร็จของคุณ สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี และบนมือถือ และสามารถเล่น cross platform ได้ สามารถโหลดเกมได้ที่ play runeterra dot com สำหรับเวอร์ชัน พี ซี ส่วนบนมือถือสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play ใน Legend of Runeterra คุณสามารถสร้าง deck ด้วย League Champion ที่คุณชื่นชอบจากภูมิภาคแห่ง Runeterra แต่ละตัวจะมีสไตล์และความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์เป็นของตัวเอง เผชิญหน้าในการต่อสู้แบบ dynamic และ Alternating Combat ที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเอาชนะ สามารถได้การ์ดฟรีจากการเล่นหรือซื้อสิ่งที่คุณต้องการจากร้านค้าได้ และคุณสามารถจัดการคอลเลกชันของคุณเองได้ ตลอดปี สองพันยี่สิบ Riot จะปล่อยเซตภูมิภาคและตัวละครเพิ่มให้กับเกม Legend of Runeterra จะสามารถเล่นได้ในหลากหลายภาษา แต่สำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาษาที่จะมีให้ในเกมมีดังนี้ ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม ภาษาจีน และก็ภาษาไทย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวเกมเวอร์ชันภาษาไทย ให้มันได้อย่างนี้มันจะได้เล่นง่ายหน่อย เดี๋ยวเรามาดูคอลเลกชันกันก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็น deck ของผม ช่วงนี้ผมเล่น deck Zed กับ Lee Sin มาดู deck ก่อน แก้ไข deck อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ผมใช้ เนี่ยดูพอเป็นภาษาไทยแล้วคือแบบเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย มาดูกระดาน กระดานที่ผมซื้อแล้วก็จะเป็นกระดานอันนี้ ดูดิ โคตรสวยเลย มันดูเรียบง่ายดีอะ อันอื่นก็สวยนะ ดู อันนี้เป็น arcade โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย เก้าร้อยเก้าสิบ นี่นี่ อันนี้ก็สวย ฟิลยอร์ด การ์เดียน อันนี้คือจะเป็นตัวที่มันอยู่ข้างๆ deck ผมใช้ไอ้มินเนี่ยน <laughs> น่ารักดีดูดิ ตัวอื่นก็น่ารักนะ อันนี้เป็นมังกร ผีเสื้อ มาดูหลังการ์ด หลังการ์ดผมใช้ของยาโซ เท่ดี ฮาซากิ อันสวยๆเยอะเนี่ย ดูเทสโคตรเท่เลย ตัวนี้ก็จะเป็น emote เฮ้ย โคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมทั่วไปสักเกมหนึ่ง โอ้โห เจอพี่จีน เด็กดาเลียส แล้วก็ทีโม มือแรก มือแรก เลือกการ์ดเพื่อแทนที่ โอ้โห ตั้งแต่ภาษาไทยมานี่คือเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ผมจะเอาใบสุดท้ายออกแล้วกัน แล้วก็แค่นี้แหละ ดูนี่ได้อะไร เอ้ย ดีดีดี กัปตันทีโม เฮ้ย ไอตัวนี้เกรียน เราจะลง Eye of the Dragon เฮ้ย มันจะตีเราอะ มันจะตีเราก็ต้องบล็อก ลบไปสองว่ะ Nexus ไอตัวปล่อยระเบิดนี่แม่งเกรียน แล้วก็เอาคอสสามลง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนทวิชเลย แล้วก็เอาตัวนี้ตีก็พอละ โจมตี อะไรวะเนี่ย มัชรูม การ์ดเห็ด เฮ้ย โดนเห็ดพิษทีโม มาอีกแล้ว Elusive แล้วก็ลงคอร์สสองไป Mountain Goat แล้วก็ลงอีกตัวหนึ่ง อือหือ Elusive มันบล็อกไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ลบแค่นี้เดียว ก็ให้พี่แพ้ตี ลุย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเฮือนั่นไง มันใช้ Mystic Shot ว่ะ เราต้อง buff buff พลังป้องกัน ให้แพ้ตัวนี้ ไป น่าจะไม่โดนทำลาย โอเค โอเค แล้วก็ใส่เจมให้มังกร เธอหน้ามันจะได้เรียกลูกน้องมาดูดเลือด เฮ้ย มันฝังเห็ดอีกแล้ววะ ผ่านรัวๆ
What is gained when we return malevolence?
เก็บมานาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยฟัด เฮ้ย ความเสียหาย สามหน่วย โอเค เรามีการ buff อยู่ buff ป้องกันให้ ปึ๊บ จะได้ไม่ถูกทำลาย โอเค แล้วก็ผ่าน Elusive อ่ะ โอเค ผมจะใช้ Haste ลบล้างใส่ Elusive แล้วก็มังกรไปบล็อก Elusive ไป ได้เลือด ได้เลือดคืน แล้วก็ผ่าน
Breathe in, breathe out.
ลงเซต เอาละ ไอตัวนี้มาอีกละ Elusive สองตัวละ แล้วก็เอาเจม buff ให้เซตเลย แล้วก็สั่งตี ยกเว้นตัวนี้ก็พอ เก็บไว้ โจมตี อื้อหือ กำแพงเขาหนาวอ่ะ โจมตี โอเค แมงมุมมาอีกแล้ววะ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบ ไหละโมบ <laughs> พูดซะเป็นยูกิ มันจะทำลายเซตผม เราต้อง buff เซตก่อน อันนี้มันจะใส่โล่ให้เซต จะได้ไม่ถูกทำลาย
What is gained when we return malevolence?
Lee Sin มาแล้วเว้ย minion ตัวนี้แม่งน่ารักดีว่ะ จิ้ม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  <laughs> ไป พระเอกมา อีคือ
Pleasure to see you, Master.
เอาครับ ไม่ใช่การอะไร โอ้ย มันจะ stun Lee Sin ไม่เป็นไร เรามีโล่กัน Lee Sin อยู่ นี่ เอฟเฟกต์สวย โอ้ Lee Sin level up แล้วเว้ย The Dragon Will เท่ว่ะ stun ก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า โอ้ มันบวก damage ทุกตัวเลย แล้วก็ผมจะใส่ gem ให้มังกรตัวนี้ Lee Sin ได้รับ barrier เฮ้ย เอาแล้วเว้ย มันจะตีเรา โอ้โห แค่ตีทุกตัวเลยวะ เดี๋ยวผมจะบล็อกอันนี้แล้ว ก็
Dragon binds us.
ห้าสาม แล้วก็มังกรบล็อกตัวแรก เซตไม่บล็อกนะ ไม่ปล่อยตาย ไม่คุ้ม โอเค บล็อกเลย อุ้ย ไม่เป็นไร เรามีฮิวเลือดอยู่ อ๋อ Lee Sin มี barrier ด้วย โอ้โห เหลือสี่เกือบตาย เธอน่าชนะแน่นอน ผมจะใช้ Zenith Blade ให้ Lee Sin มันจะได้โจมตีทะลุแล้วก็บวกหนึ่งบวกสอง ตีทะลวง มาวะ เฮ้ย เร็วๆเร็วๆจะทำแล้วก็รีบทำ แล้วก็ฮิว Nexus ของเรา แล้วก็ได้จั่วการ์ดใบหนึ่ง ใช้ Zenith Blade ใส่เซต เฮ้ย โดนแน่ ตีทะลวง โอเค สั่งโจมตี แล้วก็เอา Lee Sin ลากมาตี โจมตีชนะละ เซตแยกล่าง Dragon Rage เดี๋ยวมันจะเตะเข้า Nexus แล้วก็ทำความเสียหายตาม damage ของ Lee Sin เลย เจออีคือแน่ โอ้ย ใช้ไปก็เท่านั้นแหละ อีคือ เตะ อ๋อ เรียบร้อย เย่ จี จี เจออีคือตอนจบเกม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวเกมเวอร์ชันภาษาไทย บอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะ ก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวเกมการ์ดวางแผน ก็อย่าลืมลองมาเล่นเกม Legends of Runeterra ดูนะ บอกเลยว่าสนุกมาก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย